สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี คือเปิดมาก็ขายของเลยนะทุกคน หนึ่งหมื่นเพชรก็น่าสนใจนะ โอ้วันละห้าวันละพันเลยเหรอ อยากจัดอ่ะ อืมคันไม้คันมือจริงๆนะทุกคน มันคันไม้คันมืออ่ะ อยากจัดจริงๆเดี๋ยวก่อน มันมันไอ้พวกนี้มันก็ฉลาดด้วยนะ ฉลาดยังไงคือมันจะให้บอลเราเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นตรงนี้รวมเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งพันสองพัน สามพัน สี่พันห้าพัน อืมห้าพันแถมมันต้องเล่นอีกแต่อันนี้คือ เออเราพูดถึงอีเวนต์ใหม่เราก็ยังไม่ได้มาดูอีเวนต์ใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างการปรากฏตัวของสกอร์เปียนนะอืมสกอร์เปียนแต่อ่านจริงๆตามหลักภาษาไทยนะมันจะแปลว่าใหม่ที่ติดตั้งเฉพาะสกิลสุดแกร่งเอฟเฟกต์พื้นที่แมงกะพรุนพลโลกหามีแมงกะพรุนแล้วเหรอนี่ ถ้าแมงกะพรุนแล้วทอยไม่เยอะก็อาจจะไม่โหดนะ อัญเชิญแมงกะพรุนในพื้นที่ที่ต้องการใช้เอฟเฟกต์พื้นที่พลโลกในเส้น ป้องกันขโมยมาเบิล ย้ายยังตำแหน่งที่ยืนติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่เลือกสุ่มเก็บเก็บค่าผ่านทางทั้งหมด อืมอัญเชิญแมงกะพรุน ในที่ต้องการ แบบนี้หรือ อ่านตรงนี้ดีกว่าทุกคน ทีมงานได้ทำการส่ง ไอเทมชดเชยตามรายการรายละเอียดด้านล่างนี้สำหรับผู้เล่น อ๋อ นี่คือไอเทมชดเชย โอเคทุกคน อันนี้คือเราไม่อยากอ่าน เราจะอ่านแบบ เรียกว่าอะไร อ่าน มีไหนเนี่ยประกาศใหม่อ่ะ ไม่มีเหรอ น่าจะยังไม่มานะทุกคน มาอ่านในนี้ก็ได้นะ แม่จ๋าก็เพ้อฝัน งานน้อย เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตาม เดี๋ยวนะ เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามที่มีสิ่งก่อสร้าง โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญแมงกะพรุนก็เหมือนเมเรียวนะ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรง หรือมาตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลก อ๋อ มีพื้นที่ปรโลกเหรอ ในโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมยมาเบิล อันนี้ก็คือ จะต้องมีนะทุกตัวนะ เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามสิ่งก่อสร้างใช่ไหมคุณไปยังที่ต้องการตกพื้นที่ตรงโอกาสก็สนใจก็เหมือนเดิมใช่ไหม เออ อันแรกก็มีแค่นั้นแหละนะทุกคน อันที่สองล่ะมันจะมีอะไรบ้าง ยังไงนะเมื่อก่อสร้างสามอาคาร มีแปลนนะ มีแปลน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันถูกก่อสร้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจ มีแปลน มีด่านตรวจ แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทาง อ๋อ มีแปลนด่านตก ด่านตรวจ แล้วก็ล็อกค่าผ่านทาง ผมมองว่ามันยังงั้นๆอ่ะตัวนี้ทุกคน สำหรับผมนะ คนอื่นนี่ไม่รู้ เท่าที่ดูมันก็งั้นๆ อืม ผมขอผ่านนะ แล้วก็ดูสภาพเพชรด้วยก็เออตามนั้นแหละ ก็ไม่อยากให้มันเสียเวลาเยอะ เดี๋ยวเราจะไปลุยลีกับน้องคาเมนดีกว่านะ คือในด่านเนี้ย เราไม่มีตัวตำนานแบบที่แบบพอแบก ไอ ดี ได้เลยนะทุกคน เรามีแค่ มีกรอย่างเงี้ย มันจะไปลุยลีกกับเขา มันจะไป มันไม่ได้เสวยหรอกทุกคน มีอะไร มีที่พอเล่นได้ มีบอสซัมตัวใหม่นะ แต่ก็เป็นแค่ อีโว ก็เลยไม่ ไม่ได้ มีเดทขาวนะ ก็ไม่ได้ มีตำนานคอร์สก็คือ ใส่ไมเกต้าก็ไม่ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไร ไนกี้ เออ ไนกี้เป็นแค่ อีโว นะ รอ รอมันตำนานกลับมาก่อน เออ รอตำนานกลับมาแล้วเราค่อยปิด แต่ก็จี้เองก็เหมือนกัน ล่อยหล่อมาก เฮ้ย ที่จริงเราเอามาผิดนะเนี่ย นี่มีการวิกใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ไม่มีหรอ โอเค งั้นเราก็จัดไปเลย คาเมนะ ถ้าจะให้ดีคือเราจะต้องเล่นเป็นคนแรกนะทุกคน มา ลงคุกไปเบิ้ลเกินแล้ว อ่า เดี๋ยวเราอัญเชิญแมวนะ อัญเชิญตรงนี้ เฮ้ย เราไม่ได้อัญเชิญตรงนั้นเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่มีเนรเทศ เราจะวาร์ปยังไงก็ได้นะ แต่ก็ไม่มีการวิกด้วย เป็นยังไงล่ะ แรกเจอเพ้อฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เราก็เลือก อ่า เลือกโล่ไว้ก่อนนะ กันไว้ เดี๋ยวให้แมวมันดึงเรากลับมา ก็ลืม อ่า ลืมพูดความสามารถของคาเมนไปเลยนะว่ามีอะไรบ้าง ความสามารถของมันก็ หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละทุกคนมันไม่ใช่ตัวใหม่เนาะ เออ ไม่อยากจะพูดซ้ำเพื่อที่อธิบายอะไรแบบนี้ เพราะระหว่างเล่นไปด้วยเราก็อธิบายไปด้วยมันเป็นอะไรที่แบบ งงมาก แต่อันนี้เจอผีเสื้อทุกคน เจอผีเสื้อเราจะทำยังไง มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน น่าจะไม่มีกันวิกนะ เราจะมา ก่อลอยฟ้า อ๋อ ลืมไปว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้ก่อลอยฟ้า อุ้ย กะจะทอยเบิ้ลสองเพื่อที่จะไปเก็บหัวใจนะ เดี๋ยวเราจะต้องเบิ้ลสองให้ได้ เออ แล้วก็เก็บหัวใจ เก็บหัวใจก่อน มันไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคนเกมนี้ คือมันน่าจะมีแหละ แต่ว่าเราจะต้อง ทำไงก็ได้ให้เรารอดอะ อ่า โล่ เลือกโล่ไว้ก่อนนะ มาดูซิ อุ้ย ชนะนางผีเสื้อได้ทุกคน โซด้วงจ้า คอสตูมก็ไม่ช่วยอะไรจ้า อ๋อ เมื่อกี้เราพูดถึงไนกี้ แต่นี้เราก็เจอนางเลยนะ แรกเจอก็เพ้อฝัน ยิ่งงาม ไม่มีการวิกแบบนี้ก็สวยนะสิ อัญเชิญแคสซี่ไปก่อน แต่ก็อย่าประมาทนะทุกคน เก็บหัวใจไปก่อน เป็นอันอะไรที่ดี หวังลมๆแรงๆว่าทอยกลับหลังจะออกนะ ต้องเบิ้ลเท่านั้น ถ้าไม่เบิ้ลคือจบ ทีนี้ก่อลอยฟ้าต้องออกเท่านั้น โซด้วงจ้าหลังไนกี้ คือต้องบอกว่าที่เล่นไอเซตเนี้ยคือเราไม่มีอะไรที่แบบ พอที่จะอะไรได้นะ เออ ยังไงอะ จะพูดไง เออ เราไม่มีอะไรที่แบบมันนี้ ที่จริงผมควรจะเปลี่ยนชิ้นหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้ไปเป็นแบบ ป้าย ป้ายแบบไม่ขายอะ คือเราต้องเชิญทุกที่นะ มีการวิกเจ็ดสิบเซนเลยเหรอ แรกเจอก็เพ้อฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา ปล่อยให้มันตุยเราไปก่อนก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้ฟื้นคืนชีพ ถ้าเกิดเราได้ฟื้นคืนชีพปุ๊บ เราก็จะ มาลุ้นกันทุกคน คางคกเจ็ดสิบเซน สวยสิแบบนี้ ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้ เบิ้ลด้วย อย่าลงก่อนนะ โอเค เป็นยังไงล่ะจ๊ะ เอาจริงๆนะทุกคน ผมคิดว่าในด่านโลกอะมันน่าจะโหดกว่านี้นะ แต่คือวันนี้มันไม่ใช่ด่านโลกไง ด่านโลกผมก็สำหรับ ไอ ดี หลักผมก็ใช้ไนกี้เก็บลีกได้แล้วนะ โอเคได้เล่นก่อนด้วยนะ โอเคหกสิบแล้ว มีการวิ่งกับหกสิบนะ แคสซี่ ก็เลยแบบมาลอง ไอ ดี ลองกันก่อน สิ่งแรกที่เราอย่าลืมเลยก็คือเก็บหัวใจก่อนนะ ไม่ว่าเราจะโหดแค่ไหนหรือว่าจะได้เปรียบอะไรยังไงเราก็ประมาทไม่ได้ ได้เจอก็เพ้อฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา ไม่รู้มันจะทะลุอยู่ไหม สวยมาก อ่ะเบิ้ลสิ โอเค โอ้ย โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละมั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำกันได้ลงคอ เราโดนโซ่ตรวนด้วยหรือเปล่า สิบสาม สอง ยังพอมีปัญญาอยู่ แรกเจอก็เพ้อฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา โดนตีนหมา จะเอาปัญญาอะไรไปสู้เขาเมื่อกี้เราก็ไม่ล้มด้วยเนาะ เออมันล้มไม่ได้หรือว่ามันล้มได้ เออช่างมันเถอะงงไปหมดแล้ว ไม่แน่เลยไม่แน่เลย ยึดเมืองฉันอีก ใจคอพี่จะทำด้วยอะไร งั้นพี่ก็เอาไปเลยชัยชนะนี้ โอเคตุยไปเลยทุกคน เพราะว่ามันไม่ออกนี่แหละเรากะจะเบิ้ลไง เบิ้ลสามครั้งมันไปไหนก็ได้แต่มันไม่ออก เอ็งกลัวพี่จะได้หลีกเก้าใช่ไหม แหมมันกลัวแม้กระทั่งหลีกห้านี่ มันกลัวว่าเราจะได้ไง พาทอย ไดโนเต๋า อืมมา เอาสีไม่สาบน่าสงสารมาก แต่ตัวนี้มันจะบอกสงสารตัวเองก่อนเลยไง โคตรน่ารำคาญเลยตัวเนี้ย เร็วๆอย่าลีลา มันต้องลายนั้นต้องเป็นของเราทุกคน มันไม่ได้ทอยต่อแล้วมั้ง อย่านะ อัญเชิญตรงนี้นะ เราจะเบิ้ลสิบไปก่อน เพราะว่าอะไรเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยง ที่จริงเราควรจะวางแมวไว้อีกที่หนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไร แมวไม่ออกด้วยยังไงล่ะ ไม่เก็บหัวใจด้วยเป็นยังไงล่ะ ลองอีกทีนะ มาดูว่ามันจะใจร้ายกับเราขนาดไหน เก็บตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราเก็บหัวใจไม่ได้เราต้องเก็บโล่ วางลงๆแรงๆไม่นะ สวย เป็นยังไงล่ะ เจอพี่แบล็คขอเล่นก่อน กันไว้หกสิบนะ ฉันตรงนี้เลย เบิ้ลสิบสอง เราก็เหมือนเดิมทุกคนอย่าประมาทเก็บหัวใจไว้ก่อน เราจะเสี่ยงอยู่ไหม อุ้ยตานี้มันไม่ทะลุทุกคน สวยมาแล้วแบบนี้ พี่ก็ใจร้ายเกิน แล้วมันเป็นอะไรมันถึงไม่ออกเนี่ย งั้นก็ให้รีบๆให้ฉันตุยเลย ถ้าฉันตุยฉันจะได้นี่ไง ตุยเลยทุกคน อย่าลีลา แรกเจอกับเธอฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจวัว มีเนรเทศด้วยนะ โอ้ยดีกลัวกลัวมันดักลายนี่แหละ มันมันจะมาแล้วทุกคน ไม่อยากให้มันซื้อลายนี้เลย ว่าแล้ว เรามี ไอตัวนี้มันทาสีใช่ไหม โอเคมันไม่มีตัดนางฟ้านะ ไม่รู้เราจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าทุกคน อืมทำยังไงดีเนาะ ออกตรงนี้ก็ได้ไหม จวบจนได้พบพี่ มันเป็นไปไม่ได้ที่การพลิกมันจะออกสองรอบ แล้วเราจะไปบินนะ เพื่อที่จะวนไปเอาทอง หลังจากนั้นเราก็จะมานี้ มันน่าจะพอทาสีอยู่แหละ แต่ ขโมยมาเบิ้ลมันก่อน ที่เราควรจะเลือกโล่นะทุกคน นั่นไงกูว่าแล้ว อย่าทับชาติฉันขอร้อง แรกเจอก็เพ้อฝัน คืองงที่ทำไมมันไม่ทาสีนี่แหละ สามสิบห้าป้องกันการขังคุกเรา เป็นง่อยเลยจ้า กู้ครับทุกคน เฮ้ย เราโดน คือทั้งหมดที่พูดมานี่ผมบอกอย่างเดียวเลยทุกคน มันไม่ออก ถ้าเปอร์เซ็นต์มันออกนี่คือเราชนะไปแล้วแต่ สองรอบที่เราแพ้มานี่คือ เปอร์เซ็นต์มันไม่ออก ถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่ออกเราจะเอาปัญญาอะไรไปชนะ โอ้โห เจอตัวแพ้ทางอีกทุกคนจะทำยังไงดีแบบนี้ ตำนานพอซะด้วยนะ แรกเจอก็เพ้อฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เองจะเก็บหัวใจทำไมล่ะเพื่อน ก็เองเป็นสายวิกไม่ใช่หรือ มีโล่ไหม ขอโล่ก่อน คือไอตัวเป็นตัวที่คาเมนแพ้ทางด้วยนะ นั่นกูว่าแล้ว แล้วทำไมมันไม่ วิกฉันไปเลย เอาชนะไปเลยเพื่อน เออ เอาชนะไปเลย ไอ้นี่ก็ลีลาเนี่ยทำไมไม่วาร์ปมาตรงนี้วะ เออ ก็จบ พอ